ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านค้ารับซื้อขายรหัส ROV ราคากันเองมากนะครับผมนะเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับผมนะไม่ว่ารหัสแบบไหนก็สามารถที่จะเอามาขายได้นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สามารถที่จะเข้าไปแอดเพื่อนแล้วก็ส่งข้อความไปคุยกันได้นะครับผมนะแต่ว่าต้องมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น ขึ้นไปนะครับผมนะฮะถึงจะเป็นตัวจริงนะครับผมนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดู skin ใหม่ของ Quillen นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ มันดูแบบเรียบง่ายนะครับผมแต่ก็แฝงไปด้วยความเท่นะครับผมนะดูฮะโอ้โหนะครับผมก็ดาบออกเป็นสีม่วงนะครับผมนะฮะก็ซูมเข้าใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะหัวเขียวซะด้วยนะไอ้หนุ่มหัวเขียวนะฮะ เป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าวะเนี่ยนะครับผมนะก็โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็มาดูอ่าเอฟเฟกต์ต่างๆของตัวนี้เลยดีกว่านะก็ฟันก็เป็นสีแดงนะครับเป็นตาม step เลยนะก็ทุกอย่างเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ต้องเปลี่ยนไปตามสีรูปร่างของมันนะครับผมนะโอเคเป็นสีแดงครับผมตามปกติเลยนะครับผมนะก็ดูรูปร่างมันก็ค่อนข้างจะเท่นะเออนะฮะแล้วก็ skill หนึ่งอ๋อใช้ไม่ได้ต้องใช้กับคลิป skill หนึ่งครับผมโอ้ก็สีแดงเหมือนกันนะก็ <laughs> เป็นเรื่องปกติเลยสีแดงฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเท่นะฮะ skill ที่สองนะครับเป็นการ warp นะเรามาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง อืมเป็นสีดำๆนะมันไม่เป็นสีแดงหรอกแต่ก็แต่มันก็มันก็ดูเท่นะเออนะครับผมดูกันเองนะประมาณนี้นะครับผม โอเคเรามาดูทางด้าน ulti กันบ้างดีกว่านะครับผม ulti ฟึบหายตัวครับผมก็จะมีออร่าสีแดงขึ้นมานะเห็นปะเป็นแบบว่าเหมือนกับไอไอแบบไอเลือดอะไรอย่างนี้นะครับผมดูฮะโอ้โหเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงตามลุคของมันเลยนะครับผมนะแต่ว่าหัวแม่งเป็นสีเขียวซะงั้นนะฮะ เออแปลกนะครับผมนะฮะโอเคซึ่ง skin นี้เป็น skin ของ Quillen นะฮะก็ น่าจะดูดูก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการเล่นจริงเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะซึ่งผมก็อาจจะเล่นไม่เก่งหรือเล่นอะไรยังไงนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะผมมองจากรูปร่างและลักษณะแล้วนะครับผมนะผมว่าเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งดีกว่านะผมว่าเล่นห้าห้าน่าจะไม่ไหวนะฮะเพราะว่า rune ผมมันไม่มีนั่นเองนะฮะดูมีแค่ความเร็วแล้วก็ความเร็วในการโจมตีแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะ โอเคนะมาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็เจอแวนอีกแล้วแวนนี่เขาคุมเทพหนึ่งหนึ่งกันจริงๆนะแวนคือส่วนมากที่ผมจะเจอนะหนึ่งหนึ่งนะฮะก็เจอแวนนี่แหละนะครับผมนะโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นเทพหนึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ไอ้เหี้ยอยู่ในพุ่มชิบหายติดขี้ด้วยผมว่าผมน่าจะแพ้วะท่านผู้ชม เจอ เจอเขาเรียกว่าอะไรเจอเจ้าถิ่นมันแล้วนะฮะเจ้าถิ่นเทพหนึ่งหนึ่งนะครับผมถ้ามึงมาอยู่ห้าวีห้านี่ไม่เหลือนะฮะโอ๊ยโอ๊ยกูขอโทษอย่ายุ่งเอาแล้วกูเอา <laughs> เอา skill พิเศษเป็นรองเท้ามาผมไม่ได้เล่นบ่อยนะผมลืมนะฮะ ช่างมันเถอะนะแพ้ไม่ว่ากันนะครับผม นะก็ถือว่า มาลองเจิมสักหน่อยลองว่ามันไม่มีรูนแล้วมันจะได้ไปเขาเรียกว่าไปได้สักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ อุ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรกูผมยังไม่ได้แตะตัวมันเลยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย โหแวนมึงนี่เกินไปวะ มึงเกินไปเปล่าเพื่อนออกเลยดีวะ คิวเลนไม่เคยเล่นซะด้วยดิออกคีก่อนก็แล้วกัน โอ้โหเฮียผมว่ามันน่าจะ เอายาววะผมว่าไม่น่าเหลือไม่น่ารอด พยายามจะอ้อมไปฟันคลิปข้างหลังเพื่อให้ทำการติดคีนะแต่ว่า เจอแวนสกัดกั้นตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยสัตว์อ้าไปแล้ว <laughs> ไม่เข้าเลยไม่มีรูนไม่เข้าเลยนะฮะ คอมโบหนึ่งไม่เข้าเลย ชิบหายแล้วไง โอ้ยผมจะแก้ไงดีวะทุกคน ทำยังไงดีวะ ไม่เข้าจริงๆกันเนี่ย ออกเกาะก่อนดีกว่าวะ ต้องดึงเลทเกมเท่านั้นน่ะถ้าจะชนะมันน่ะ แต่ผมว่ามันน่ามันไม่น่าจะปล่อยให้ทำง่ายๆ ดูดิ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเทพแวน รีบเหรอเพื่อนเพื่อนรีบเหรอ มึงรีบเหรอไอ้สัส ผมว่าผมออกจากเกาะเลยดีกว่าวะ เพราะว่าคิวเลนมันคีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่ไหมถ้าฟันข้างหลัง โอ้โหเฮียไม่ไหว ผมไม่ได้ฟันเข้าข้างหลังมันนะเมื่อกี้มันไม่ยอมหันหน้าหนีเลยมันไม่ยอมวิ่งหนีอ่ะเออมันแบบยืนวัดกับผมเลยวะ โอ้ โอ้ยเฮ้ยฟิกเกอร์มาเกือบไปแล้วกู เจนเจนพี่ไม่มีรูนเจนเพื่อนเจน ผมว่ามันน่าจะรีบจบเลยวะ โอ้โหขนาดเข้าข้างหลังมึงยังฟันไม่เข้าอีกเหรอ เริ่มได้เจาะเกาะมาแล้วฮะ ยังไงยังไงยังไง เจนเย็นเจนเย็น เพื่อนแวน เจอเจ้าของถิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหน่อยนะฮะ โอ้ใจเย็นดิเพื่อน ของมันค่อนข้างจะนำนะมันได้ป้อมไปของมันนำอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ ผมว่ามันรีบจบแน่เลยวะใจเย็นได้สัตว์ โอ้ยังยังไม่จบยังไม่จบ ศึกนี้ <laughs> มันยังไม่จบ โอ้โหขนาดมันหันหลังให้มันเข้าแค่สี่ร้อยเองเหรอ มัน รู้สึกว่ามันไม่แรงเลยวะ ผมออกเป็นอ่าโอมิอาร์มมานะฮะ โอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย มันไม่สนใจแล้วเนี่ย มันเอาป้อมอย่างเดียวเนี่ย ใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้ป้อมจะแหกแล้วอีกชุดเดียวให้มันมาอีกชุดเดียวแหกเลยนะป้อม ผมต้องรีบฆ่ามันให้ได้วะ ต้องรีบเคลียร์คลิปฮะ ต้องรีบเคลียร์คลิป โอ้อ้อมไปหลังคลิปไม่ได้เลย มันพยายามเรียงคลิปเพื่อจะมาจบผมนะเนี่ย ดูมันเรียงคลิปดิ มันใช้ flicker แล้วมันใช้ flicker แล้ว โอ้มันรีบจบมากเลยเนี่ยโอ้โหไม่ทัน แม่งเอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเออแม่งไม่มี rune โคตรเบานะฮะ ผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้จะมีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็ทำอะไรมันไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าแวนคือมันไม่มี rune ก็คือผม combo หลายรอบแล้วมันแทบจะไม่เข้าเลยลดไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับผมนะสำหรับ อ่า <laughs> ไม่มี rune หนึ่งหนึ่งก็ไม่ไหวห้าห้าก็ไม่ไหวนะผมขออนุญาตแบบว่าไปเก็บตังค์ซื้อ rune อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะๆก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะค่อยแบบว่ามาเล่นห้าห้าให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะก็ <sighs> มันมันแค้นยังไงก็ไม่รู้นะเออ มันรีบจบเกินอะไอ้ชิบหายถ้ามันถ้ามันแบบว่า ถ่วงเวลาได้อีกสักนิดนึงนะผมว่าน่าจะจบได้นะเอ้ยน่าจะแบบว่าชนะพลิกกลับมาได้นะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้บายผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย อ่าแถมอีกนิดนึงนะครับผมนะซึ่งผมอ่านคอมเมนต์ที่แบบว่ารหัสผมโดนลบ rune มันมีคนแบบด่าผมด้วยโง่มึงไม่เปลี่ยนรหัสวะโง่มึงไม่ทำรหัสวะมึงไม่เปลี่ยนแล้วตอนมึงได้ครั้งแรกมึงไม่เปลี่ยนวะ วะ กูบอกไปแล้วมึงไม่ดูคลิปกูเหรอไม่เข้าใจนะคือมันเชื่อมกับเฟซมึงเข้าใจไหมนะฮะเชื่อมกับเฟซซึ่งถ้าได้รหัสมาเนี่ยกู้ถึงจะกู้ได้ถ้ามันเชื่อมเฟซไป มันก็สามารถยังเข้าได้นะเข้าใจว่ามันก็สามารถเข้าได้คือผมกู้รหัสได้แล้วแต่มันยังเข้าได้เพราะมันเชื่อมกับเฟซเพราะเฟซเป็นของมันเข้าใจไหม เอาแล้วถ้ามันถามถ้าถามกลับมาว่าเอ้าพี่ทำไมมันไม่ยกเลิกเอ่อเฟซมันล่ะ ถ้าถ้าถ้าใครแบบว่าโดนจริงๆก็น่าจะรู้ดีนะว่ามันไม่สามารถยกเลิกเฟซได้เข้าใจไหมคือมันไม่สามารถยกเลิกเฟซได้ เข้าใจปะ เออแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือผมลงคลิปไปมันก็มีคนท้วงผมเมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะจับโจรเมื่อไหร่พี่จะจับโจรเมื่อไหร่พี่จะจับโจร ว่ามันไม่ใช่แบบ เดินสองสามเก้าแล้วจับได้ไอชิบหายนะฮะเออ คือมันต้องรวบรวมหลักฐานก่อนนะครับผมนะฮะกว่าจะไปแจ้งความอยู่ๆมึงเดินไปดุ่มๆเข้าโรงพัก แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจที่ไหนเขาจะรับเรื่องวะกูถามจริงเถอะมึงบ้าเปล่าเออมันต้องรวมหลักฐานแล้วก็ไปให้ก่อน นะ เนี่ยไม่ขึ้นแทนมึงไม่รู้เรื่องแล้วมึงพิมพ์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 ด่าพิมพ์กูอะไรอย่างนั้นโง่ไม่แจ้งความโง่อะไรอย่างนั้นอย่างงี้ นะผมให้คำพวกนั้นกลับคืนเลยไอชิบหายนะไม่รู้จริงนะเม้นชิบหายเลยนะคือมันต้องรวบรวมหลักฐานก่อนเจมเขาถึงจะเอ้ยไม่ใช่เจมตำรวจเขาถึงจะรับเรื่องอันนี้มึงไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยเออแล้วจะตำรวจเขาจะรู้แล้วใครแฮกมึงไอชิบหายตำรวจด้วยไม่ใช่พระเจ้ามึงบ้าเปล่าเออ นะ <laughs> ร้อนไปนิดหนึ่งนะฮะก็ โอเคขอโทษด้วยนะครับสำหรับคำหยาบหรืออะไรอย่างงี้นะฮะก็บายผมขอระบายนิดหน่อยนะฮะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้าพูดแล้วนี่หว่านะฮะ บาย